มา
โอเค
ค่อยน่ะนางกิน
มา
ครับผม
อันนี้ได้
คือคือคือไม่เห็นคือเห็นหน่อยหนึ่งคือไม่เห็นนาเฮา
ได้อยู่บ่
เห็น
เออตรงตำหูพร้อม
แหมมันต้องลงต่ำหู
เนาะเอาลงมาตำหูเอาลงตำหูจ้ะ
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้โอเค
เอาลงตำหูนี่
โอเค
จะเห็น
ไอ้พี่เพิ่งมีเป็นอ่างผลปัญญา เป็นเพียง
อืม
เดี๋ยวเขาจะไปนั่งขยับ
มากินข้าว
เฮ้ยนางนี่แหละ น่าไป
นะกินส้มตำนะ
น้ำมากินส้มตำ
มาเด้อผู้สาวเด้อ
อืม
อย่าได้ลูกถึงล็อกคอมาได้ที่จริงอันนี้ก็อันนี้ก็ว่าเอสฮะ ในบ่อนต่ำไม่เป็น
อืมคือพี่ตับ
เพิงในกุ้งก็ซื้อมาจะไปยังเลิกก็ซื้อมาตลอด
เอามาพอแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ค่อยเหยียดเขียงได้อยู่บ่
ใส่ไปเลยตำกุ้ง มาเลยแชมป์
ค่อยเหยียดเขียงกินข้าว
มาเซ็นมาเยอะได้เยอะได้ มาแล้วครับเด้อ
มันมันขับมันขับไม่ได้แต่นะกิ่งวีน
เนาะ หาดไปเลย มาได้กุ้งตัวใหญ่
เช้าเที่ยงแรงจบ
ๆอืม
ลองกินอีก เอา
ได้ก็ไม่กิน
มันจะหาไปยากเลยไหมต่อมาเนี่ย ว่าละพันอยู่
ส่วนเอฟซีเจ้าเฮาเนี่ย อัดวิดีโอบอก
เออ ยากกว่าเยอะนะ
เรียกว่า
น่าจะแซ่บ
เรียกว่าอะไร ใส่มือเลยเด้
อืมในนั้นมันโอเค จริงเวลาถ่ายมันต้องแบบ ใช้มือแบบแบบนี้
อืม
มันถ่าย
มันมันไม่ใช่ใช้ชมนะ มันจูบ
โอ้
มันได้อรรถรส
นะ ต้องใส่มือ
อืม
ต้นไม่ได้เยอะเลยเนาะ
ไม่เชื่อ หิวข้าวเขาตั้งแต่เช้าเนาะ
คือ
แต่เช้าเลย
มันมีแล้วกัน
ไปแต่จะโมงจะโมงคง
จี พี เอสพาไปละ
ทางมากิน
อืม
จี พี เอสพาไปเรา
เมื่อวาน
มือละ
มันนี่
ไปเถอะ
ไปบ้านขับปลาไหล
ไปธุระ
ไปธุระ
ไปหาปั๊มน้ำมันปตท
อืม
ทำปลาไหล
อืม แต่คำปลาไหล เขานัดไปคำปลาไหล
ไปห้องแล้วเขาพา จี พี เอสพาเฮา ป่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มันไปทื่ออยู่แต่มันไปละได้หลายทาง
อืม
ไม่แม้นตั้งมันพิกัดมันผิด
อืม
ตั้งมองมันผิด ไปตำบลได้สิไม่ได้ตั้งมาปตทนะ
อืม อ๋อ
ตั้งมาตำบลเข้าตำบลเขาป่ะนี่
ถ้า ทำถ้ามันเงินอยู่ห้องตั้งขาผมเด้อ
แมน
นะ ว่าหาเราไปจุดเลอ
ไปจุดตั้งว่าตำบลคำปลายรถบ้านคำปลายเข้าไปเลยป่ะนี่
อืมอ๋อ
มันคือเป็นทางประเด็นเนาะทบีวะ
ต้องตั้งปตทถ้าเราไปปตทไปอำเภอก็ตั้งอำเภอ
แม่น ไปสอดพูดบนเอามาแต่ปตทมาขามาอย่าไปห้ามุกบัดนี้
อืม
เหมือนทางบ้านเฮาบ้านเฮาคนละบี
เมื่อนี้บอก ไปแต่เช้าเลย ไปเมื่อ
หอดหอดคุณจากโมงบิ เก้าโมงกว่าบ่
แตงโม
เป็นโมงบ่
ครับ
เอามาเก้าโมง
มาเลย
ก็เหมือน
มาไหม พี่ตาชิเบิ้งไปเลย มาเถอะ กินกุ้งใหญ่ๆเนี่ย แซ่บ
ย่าได้กินบ่
กินมกปลาน้อย กินหมดแล้ว
นี่เห็นพี่ร้านแกะเนาะ
น้ำโดด อันแนวบดเขาดีอยู่แล้ว
นั่นแหละได้หนึ่งปลายเลย
อืม
ตะเกียน
มาเลยมากมาก ตำหุ่ง
แซ่บเลยดิตำซา เฮ้ยตำซาแน่
อ่า
พี่กัดเธอตำซาแน่มันเต็มหน้าพด
ขึ้น หืม
มันเต็มหน้าคอยพดเอาเบิ้งอันนี้นะเบิ้งตำหุ่งนะ งอลง เออโอเค
มันจะมีเห็นท้ากินเหรอ
อ่า เห็น นี่แซ่บ
มาไหมมอก กิโล หืมเอามา
โหลดอีกเลย ไปปัดอันปัดไฟลูกชิ้นหน่อยผม
ฮอนแล้วบ่ นี่เขาไปเปิดเบิ่งปลาจึงนะฮอนแล้วนะ
มองมาละอายมอง
อ่าก็พลาดอยู่มากฮะ เมื่อกี้บอก
หอดจวนเทง
เองกว่า
เทงจะบ่ายแล้ว มาบ่ายเทงกว่าเทงครึ่ง
ไปเปิดเบิ่งกับพุ่น
ไปเลาะลงหลุมอีกดิ
อืม
ไปเอ็มโมบาย
ไปแล้วเช้าเหรอ
เอ็มโมบายก็ไม่เป็น เอ็มโมบายไม่ไม่เป็น
เจ็ดโมงครึ่งละเจ็ดเนาะ
ไปตองว่า
อืม
ไปเอ็มโมบายไปตองว่าพยาน เขาประกาศว่าได้คนเป็นโควิดยาน
อืมจะไปเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ยังไม่ไปเลย ไม่ไปสองสามมื้อ
ไม่ไปแล้วเขามาได้ใส่เนาะเลิกหาพายุมาเก่าเฮาอยู่มาเก่าอยู่เขาเด็กอะ
อืม อืม
เราให้อื่นได้จะไปไปมามาอยู่
พยายามเลย หนีเมื่อใช่ปะ มันหนีเมื่อบ้านเนี่ย
เอาไปปั่นบ้านมีปิด
อืม
ไปรีอยู่หูอยู่หูอยู่บ่า
ประมาณนั้นเนาะ
อ๋อ
ป้าไม่ใช่ตำมะละกอนะครับตำพริกนะครับได้เนี่ย มาได้พี่น้องได้เนี่ย เออล้วนเลย
แซ่บ
แซ่บคักเลยเนี่ย
กันหาหอยยังไม่เห็นเลย
หอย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 
หอยแมงปูที่ว่าเป็นปูน่ะแต่กันอะไร
นี่มันอยู่แถวนั้นบ่ แถวทางนั่นละแม่
ผมมาอยู่มองเลยอยู่
แม่แม่นั้น มันถุมไปบ่ แม่แม่อันนี้ถุมบ่น้ำแข็งถุมมันไหม
ปีไก่ก็ยังไม่ได้ทอดเลย
ไหนมาตั้งร้านจ้างลูกจ้างประจำนี่ตำ <laughs> เอารายวันได้ไม่เอาได้ตำโคกนะ
วันเถอะ
ฮะ
วันเถอะ
ค่าแรงขั้นต่ำเนาะ
เป็นเราต่ำ
ห้าร้อย
สามร้อย
บ้านเฮามีฮะ
บอกสองร้อยจ้ะ
เออ เอาอยู่บ่
ไม่ไปจับด้วยผลมาไก่
ฮะ
ไม่ไปจับผลมาไก่
น้ำมันออกเหอะ ค่าน้ำมัน
คนบุญทำไม จุดบังกรเด้อ จุดบังกรเด้อ
เห็นตะ มีนั้นปีนี้ประมาณปีประมาณปีหน้า
มันก็ไป มันก็ มันก็ไปตำเนี่ยผลบุญมาซื้อเพี้ย
ประมาณปีหน้า
คนถุงพร้อม เออมีได้ขาย
เพิ่ง
อย่าอย่าอย่ามันยาก
เพิ่มนะ
หืม
ลูกค้าเลย
เพิ่มไม่ได้ขาย
เออมี
อย่าเอ็ดดอกมันยากลูกค้าก็
ยืดเชื่อ
หืม
ลูกค้าเชื่อ
ลูกค้าแถวนี้เลย แถวคนสูงแถวคนบุญเลยเนาะ
มาจ้างเพิ่งนะหาคนอยู่ ปีหน้าเพิ่ง
ขยายร้านปะ
เออเอ็ดตัวข้างล่างนี่แล้วนะเป็นร้านเคาน์เตอร์นี่แล้วพื้นที่มันกว้าง
อืม อืม
แล้วเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งพร้อม
คือน่ะนั่นน่ะ
เออ
เขาแล้วไม่หา
มาเด้อ
กับข้าวอะนะ
อืมเพราะว่า มันบ้านเมืองมันต้องพัฒนาไปเลยมันบอก
มา
อืมเพราะคนเขาจะจ่ายงาน มีเรื่องอะไร
เดี๋ยว
อาเมีย
เดี๋ยว
<laughs> ตายลุงบอกแซวตลอดเลย
จากที่ดำนาบับปุบบับก็ยังดำนาอยู่ปีนี้ เห็นหน้าดำ
ก็สามโมงแล้วบอก ไหวใช่ไหม
เห็นหน้าดำก็ได้ดำหน้าอีก
อันนี้บอก เพื่อ กินแต่เขา
อะไรเนาะ
เปิดรถลงมานะ
มัน
นี่เดี๋ยว
ไม่แม้น
คนละขัน ขันน้ำใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
เออไม่แม้นตัว
สีเข้มก็นี่มันบอก
อืมสีทอง
อืม
มันเนี่ยไปเห็นแต่หน้าเนาะ
มันละไหนแต่
บ้านเวอร์เลย
แล้วเอาวิหันไปเพิ่มแล้ว
เจ็บแต่บัตรนะ โฟโต้อีละ อีเล็กแหลนค่ะค่ะเออโฟโต้นี่เด้ไม่เห็นอันนี้ ไม่เห็นต่ำๆเอ้ยก้มลงก็ได้
ไม่เห็นนะ
เออพอดี
อันแรกไปเรื่อยแล้วครับ
ไปกรีดยาง <laughs> มันได้เรียนฝุ่นเนี่ยนะ
โอ้ยแล้วไปกินยัง บอก
มันฝนต้น
โอ้จัดจานเพิ่งถ้าคนอื่นกินโอเคอยู่
อืม
แต่เรากินแบบเผ็ดโพสต์หอม
เอามากะทิมาเลยเหรอ
กระเล็กเอามา
มาแล้ว
มันออกมาเฮ้ยแล้วมันไป
อ๋อ
มันกรีดยาง
มันคือกันเองเหรอ
สุดยอดเลยครับตำหุ่งเนี่ย
อัน ปั่นน้ำปั่นบ่ บ่จะปั่นน้ำปั่นบ่จะไม่ปั่นเลยมั้ง ชาเขียวบ่
เรายังกิน
โอ้ เบิ่ง
มันสุดละมาไงมันไปกรีดยางแล้ว
แล้วเริ่มมันก็ต้องได้มากินอ่ะ
อืม
นอนนอนนอน
ปั่นให้มัน
นอนแม่ มานอนลูกไปอ้อเสื้อผ้าบอก
โอ้ยไอ้เธอคนเหรียญ กากเด้
ก็ไปขายก็คือดี
ฟ้าไปกรีดแท้
เอาไว้เลย
ตอนนี้มันมีอันนั้นมันมีแหลนเนาะ
เงินในฝาใส่เราเป็นยังตอนเดียว
แล้วอืม
ก็ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นนะ มันหลี
แม่กินแต่เดี๋ยวออกไปนาสักแป๊บ
เขาไปเอาแล้วเลยเหรอ
ไปจับกระสอบที่ดินปานในนั้นสักหน่อย
หมดแล้ว
มันรู้รู้ใหญ่อยู่
ไม่จ่ายนะ
ปานเอาไว้
แล้วจ่ายร้อยนึงมัน มิสมขากุ้งอ่ะ
ไหนเราไปไถพูดนาอีกรอบ
ปรุงจักโต
ถูก
อ่า จะเอาไม่เชื่อไหมแม่
ถ้าอยู่เคยละ
ไปดู
เราอยู่ที่เฮือนมาเสือ
ไกลอยู่
ปานมันอยู่แล้วปีกายรถไถมันหางรถไถมันก็รู้
เอาพลอยแพร่ไปป้านี้
ฮะ
พลอยแพร่ป้านี้ ทำหน้าบอก
เออขนาดมันรู้ดูเก่า
ไม่ได้กล่อง
มันตัน
น้ำมันมาแห้งมือ
แม้มันตันอยู่แล้วปีกายรถไถมัน
เอาเสื้อผ้านะไปเอาเสื้อผ้าเก่าเขานะ
มันเกาะออก มันอุดเริ่มแต่ละอยู่หรือว่ารถไถเกาะ
เนี่ย
บอก
ต้องไปยัดใหม่เอาไปยัดใหม่
คลนก่อน
อย่ามาเรียกเด้อ
มาเด้ออันนี้อันนี้ก็ลุงมอกแล้วมากินน้ำกันได้เลย
พอบอก อิ่มบอก พอไป
มามา
กระสุนนะเบิ่งอยู่ซื่อ
คือหลายเทคืออยู่มีจืดนะ
เจอรถเจอรถเราเราเยอะเด้เราวะนะ
มัน มันมันเป็นกระดองมันบ่ จืดเพิ่งแล้วมันเนี่ย
จูกินหมดอยู่บ่ล่ะคือจะได้กิน
พอดีแหละเจ้าว่าไม่มักเผ็ดนะนี่ละพอดีเลย
มีมากเพชรมาปรุงได้บัดนี้ดิ
เอออ๋อค่อยโอเค
คุณลุงถิ่น
เออ
กินเผ็ดนะกินเผ็ดไม่ได้นะพอดีเลย
ประเดี๋ยวมันบอก
อืม
อ่าถ้าเพิ่มมากเพชรการกัดกัดมาเพชรไปนำ
ยายไอ้เบอร์ มา ไม่ได้ไล่แล้วนี่นี่ไม่ได้ไล่แล้วนี่มา
จ้า
อ๋อยาไล่วะ
ปิดแล้ว อย่าไล่
จ้า
โอ้ย
มามา นั่น ยานนี่กินไข่นะ เด็กน้อยจุดยานเอ้า เอ้ากินไม่ไข่นี่
ยานไข่เลยล่ะ ไข่
เออมีเปิดไฟน้ำโดดกินไข่เออ
ยานไข่
คุณโต๊ะไป
กินไข่ก็ยังยาน
ก็ยาน เอาข้าวให้นี่ข้าวน้ำ
ไปไป
คุณโต๊ะมีไป
บินนี่
ไป
คุณใคร
แซ่บ
ไม่ใช่ไม่เคยเลย
เพชรชิเลยมันพอเป็นไม่เพชรอ่ำแช่พอโจกกระปุกร้านตลอดเนาะ
ยาน
มีปีสองปีนะมันไข่ตลอด
อืม
ดูนะ
ค่อยหาอยู่ค่อย
เด็ก
คุณบอก
ค่อยไม่ได้ทุน
เด็กออกลูก
เดี๋ยวมา
ฮะคุณบอก
แต่ พอปีหน้าเดี๋ยวรุ่มเปิดร้านหรือก็ขาย
คุณบอกอะไร
แมน
ยังปลาหมึกบ่
อืม
ก็รอไป
แข็ง
นั่นอยู่
คุณบอก
แข็ง
พี่น้องอยู่
แข็ง
เลี้ยงเลี้ยงหอยเนาะเลี้ยงหอยขมเลี้ยง
นะ
ก็ไปเลี้ยงแบบอยู่ในสระทางไป
หอยปัง
หอยเพื่อเลยเดี๋ยวนี้นะ
รถเอา
หอยขมอยู่สารมันนะ เลี้ยงหอยเชอรี่ไหม
มึงมึงอีนางเมนอนเป
ได้ขายเถอะเด้อ
โอ้
แล้วมึงนู่นนี่
ปลาตะเพียนกันแบบนี้เลยเด็กก็ปล่อยกันทีมันกระโดดขึ้นท่อ
นี่สิเลย
ไปปล่อยน้ำเข่ามันกระโดดเย้งเย้งมันมันอยากออกมันอยากออก มันสูงเนี่ยเพิ่งกระโดดเข้าไม่ถึงกระโดดขึ้นเย้งเย้งอยู่
ปลาตะเพียน
อืม
ยุทธศาสตร์บ่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไหม
มันจะอ้อเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนมันจะไปมองใหม่
มันมีป่าดิ
น้ำมันไหลเนี่ยครับน้องเหมืองนะแล้วค่อยค่อยเปิดท่อค่อยอุดเอาไว้
อ๋อ
อืม
ค่อยเปิดท่อแล้วน้ำเข้าตานะ
อ๋อมันเห็นน้ำมา
มันเห็นน้ำลงตาแล้วมันกระโดดมันอยากออก
ไม่อย่างละคาดเนาะบันน้ำไหลเนาะ
มันออกไม่ได้แล้วก็อุดไว้แล้ว
จะห้าผ้าขอบคุณเลย
อะไร
กันเอา
เอากระปุนอยู่กัน
มันทันแล้วออกได้
เออ เอา
อย่าเอ็ดอย่าเอ็ดข้าวนะลูกอย่าเอ็ด
ออกไม่ได้ กันไม่ได้เอาเข่าเต็มมันนั่น
ข้าวอย่าเอ็ด
อ๋อ
กันเอาแยงอุดปากมันไว้อยู่ปากท่อมันแล้วออกได้
อืมอืมอืม
มันกระโดดมันกระโดดขึ้นแค่นั้นแหละ
ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอาไว้เอาไว้